You're not there to celebrate.
แดกแดกน้ำก่อนแป๊บนึงไหมอันนี้ภารกิจคุณนี่ก็คือต้องมาร้องเพลงให้ผมฟังเหรอ
เรามี commentator สามคนนะครับ สวัสดีครับคุณบิ๊ก
สวัสดีค่ะคุณแจ็ค
คุณคริสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกท่าน
คุณตีใหญ่สวัสดีครับ
เออ
ถามนิดนึงครับบวบกับบวบเนี่ยแตกต่างกันไหม
บวบก็คือว่าเป็นพืชพันธุ์แต่ว่าบัวก็คือเป็นการผสมพันธุ์
แล้วใครมาเอาพวกนี้ไปจากร้านได้ไหม
รบกวนการกินของเขาอย่างนี้เหรอ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับความรู้สึกช้า
ภารกิจในวันนี้นะครับ เราจะต้องมาร้องเพลงภาษาอังกฤษในวันนี้นะครับ
I was trying to go for just a bit more time.
ผิดใช่ไหมครับ
ผิดเพลงแจ็คร้องประโยคประโยคแรกกับประโยคสองพี่ฟังนี้ไม่ต้องมีดนตรี
I only got you in my stories and you
ไม่คุณรู้ว่าผมมีเรื่องราวพวกนี้อยู่แล้ว แล้วคุณก็รู้ว่าผมก็เล่ามันถูกต้องด้วย I tell them right
จะบอกแบบ
ขอโทษ
เล่าเรื่องความจริง
คุณแจ็ค
ผมเครียดจริงว่ะพี่
เฮ้ยอย่าเครียดทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแจ็คคุณอย่าเพิ่งไปไหนดิคุณแจ็ค